สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องปุ๊บปั๊บ Animal นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวทำคอนนะเสียงอาจจะก้องๆนะเพราะ <coughs> ว่าผมอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในห้องรับรองลูกค้านะก็คือว่านะครับเห็นน้องๆนะ อยากได้คอนนะครับคอนยืนนกที่แบบเราไป ใช้ในนกบินอิสระบ้างหรือจะไปนอกสถานที่บ้างนะครับโดยที่ใช้งบไม่ถึง200 บาทนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็สั่งนี่นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ สินค้าปริศนานะครับเป็นตัวปริศนาเลยก็คือขาตั้งนะครับขาตั้ง ไฟนะครับห้องสตูดิโอนะผมก็ดูใน Lazada นะครับเพิ่งส่งมาหมาดๆนี่เองนะครับในราคา104 บาทนะครับและทีนี้ก็จะมีตัวคอนก็คือไม้ใช่ไหมไม้ก็มาจากนี่ครับ นี่นะครับตัวนี้ ผมมีอันเก่าอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นลูกกรงนะเป็นลูกกรงเขาเรียกอะไร ราวบันไดบ้านเรือนไทยเรือนไม้อะไรต่างๆนะก็จะเป็นตั้งอย่างนี้แล้วก็จะเป็นมือจับนะแล้วก็เดินก้าวก้าวก้าวขึ้นไปนะครับซึ่งตัวนี้ตาม ร้าน ดูโฮมนะครับดูโฮมโฮมโปรอะไรต่างๆมันมีนะครับอยู่นี้ก็มีอยู่แล้วนะครับอันนึงน่าจะประมาณ30กว่าบาทนะ30กว่าบาทมันก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะครับตัวนี้ ผมเหลามาเรียบร้อยแล้วนะครับเหลามาก็จะเป็นไม้แห้งเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่มันไม่ใช่ดำๆอย่างนี้นะมันไม่ใช่ดำๆอย่างนี้นะไม่ใช่ดำๆอย่างนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันตัวเก่าแล้วนะครับอยู่ที่บ้านมีพอดีก็เลย นึกได้ว่าเอามาทำเป็นคอนดีกว่านะคอนขอนนกก็จะดูสวยหรูดีนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะเราขัดขัดขัดให้มันสะอาดอย่างเงี้ยเหมือนตัวนี้นะเหมือนตัวนี้เลยนะก็จะเป็นขาวๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีเหลี่ยมนะแล้วก็เอาใช้มีดนะครับมีดอิโต้ให้ผู้ใหญ่นะครับเซาะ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 ให้มันเป็นกลมๆออกกลมๆหน่อยเหมือนตัวเนี้ย ตัวนี้ขอบมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันนะครับผมก็เซาะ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 ออกมานะเห็นไหม มันก็จะดูดีนะครับตัวนี้จะคนละรูปทรงกันเพราะไอ้ด้านนี้มันจะดูเล็กนะครับแต่ตัวนี้จะดูอ้วนนะครับคนรูปทรงกัน ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะก็จะเป็นเก๋ไก๋สไลเดอร์อย่างหนึ่งนะก็ตัวนี้ทำให้มันโค้งๆหน่อยไม่ให้มีเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสันก็ลบคมมันหน่อยนะลบเหลี่ยมมันหน่อยให้นกเกาะได้สบายๆเวลามันเกาะก็ฟับฟับนะครับนี่เห็นไหม30 กว่าบาทเองนะอยู่ใน ดูโฮมนะครับโฮมโปรต่างๆนะพวกวัสดุก่อสร้างบ้านอะไรนะครับพวกงานสร้างบ้านสร้างอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะเรามา unbox ตัวนี้ดีกว่าตัวขาตั้งเพื่อจะให้ยึด เจ้าคอนตัวเนี้ยว่าเป็นยังไงนะครับ unbox พร้อมกันเลยนะผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เราต้องมาดูกันนะฮะ ว่า มันจะใช้ได้ไหมนะแต่ความคิด ผมก็คือว่างบไม่เกิน200เนี่ยแค่ขาตั้งปกติ พวกพี่ๆที่เขา เอานกไปบินใช่ไหมนกบินอิสระเขาก็จะใช้มีน็อตออกมานะครับตกออกมาแล้ว1ตัวนะ เขาก็จะใช้ขาตั้งกล้องที่หนาๆหน่อยดีๆหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้ ผมใช้ลองดูว่าของตัวนี้มันก็น้ำหนักใช้ได้อยู่นะ ดีเลยแหละดีเลยแหละน้ำหนักดีเลย นะก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่แทนแทนแทนอุ๊ยอะไรหลุด <laughs> มียางอะไรหลุดนะครับกระบอกอ๋อลูกยางใส่นี่เขาอึ๊บนี่แทนแทนแทน ว้าใช้ได้เลย นะใช้ได้เลยทีเดียวเชียวแหละนะครับก็จะตั้งอย่างนี้เดี๋ยวดูมุมกว้างดีกว่านะครับดูมุมกว้าง นี่นะครับผมก็เป็นขาตั้ง มีปรับระดับความสูงต่ำได้นะนี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเอามุมขาวนี่เห็นไหม จะมีปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับก็ลองเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะก็จะสามารถยืดได้นี่มันยืดได้ด้วยจริงนะครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องปรับขาให้อยู่นี่ก่อนนะครับก็จะมีตัวหนีบขาไม่ให้มันยืดหยุ่นได้นะครับก็คือล็อกขา นะ นี่เป็นตัวล็อกขา104 บาทคุ้มอ่ะนะก็วัสดุก็ตามราคานะแต่ถามว่ามันกองแกงมันก็กองแกงนะแต่ว่ามันก็ได้อะมันได้อยู่นะมันได้อยู่นะครับ นี่นะก็ประมาณนี้แล้วตัวนี้ก็ ยืดได้นะยืดได้นี่เราก็ปรับให้มันหลวมหน่อยนะ อ้าวน็อตหายตัวหนึ่งโอ้อยู่นี่น็อตโอ้นี่ไงน็อตที่มันหลุดออกมานะครับแล้วก็ใส่นี่นะแป๊บนึงนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะนี่นะแล้วก็บิดบิดบิดเนี่ยมันยกสูงได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ดูมุมกว้างๆดีกว่านะเอาไปไกลนะครับนี่นะฮะก็สามารถยืดหยุ่นได้นะยืดหยุ่นได้จะเอาความสูงเท่าไหร่แล้วก็ล็อกไว้ นะล็อกไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อันนี้ต่ำลงมาก่อนนะนี่อีกชั้นหนึ่งนะนี่ก็ล็อกหนึ่ง อันนี้ก็ได้อีกล็อกหนึ่งมั้งนะเดี๋ยวลองดู นี่ใช่นะครับสูงได้อีกชั้นหนึ่งเอามาดูความสูงกันดีกว่าว่ามันสูงได้ขนาดไหนนะ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ เอานะ ผมจะตั้งแล้วนะ ตั้งตัวนี้มานะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลุดตลอดเลยเนี่ย นะเอาขึ้นสุดนี้ก่อน ชั้นแรกนะครับแล้วก็ล็อกไว้ นี่ก็สุดอีกชั้นหนึ่ง ตัวผม170นะ โอ้สูงใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณ180 เซนได้นะครับเมื่อตั้งขาเรียบร้อยเนาะก็ สูงนะครับเวลาวางนก การโครงเคลงก็น่าจะโครงเคลงอยู่นะแล้วก็เอาให้มันอยู่พอดีครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของกระบอกมันก็จะทำให้ดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณอกเรานะมันก็แข็งแรงนะเดี๋ยวเรามาดูตัวหัวมันดีกว่าว่าเป็นยังไง หัวตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวนี้เดี๋ยวผมต้องทำ modify ใหม่ นะ นี่มันจะมีเกลียวน็อตตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นเกลียวที่สั้นนะเกลียวที่สั้น นะมันไม่สามารถที่จะ ขันเข้าไปได้แล้วมันจะอยู่แน่นได้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะเดี๋ยวมันจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันนะครับนะ เราก็เอาให้มันต่ำลงเนาะ ให้มันต่ำลงนะคลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นงาน DIY งานเฉพาะนะเฉพาะ อ๋อนี่นะฮะขออนุญาตเรามาดู ปลายมันนะพอปลายมันเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือว่ามันต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหม เอาคอนมาใส่อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ดูดีสวยงาม เลยทีเดียวเชียวแหละนะครับก็กะให้มันกลางๆกันละกันไม่ต้องวัดดูดีอะไรมากมายทีนี้เราต้องใช้สว่านนะครับนี่สว่านไฟฟ้านะ ของผมจะเป็นแบบไร้สายนะครับแล้วก็ใช้ดอกสว่านดอกสว่านมีหลายเบอร์เลยผมเก็บไว้อย่างนี้ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์10นะ ยิงตัวนี้ใช่ไหม น่าจะได้นะน่าจะได้ พอดีเลยนะครับนี่คือสว่านเจาะเหล็กนะครับเจาะไม้ได้นะ เจาะไม้ได้ไม่มีปัญหาก็อย่าให้มันหลวมมากเราเอาให้มัน เล็กกว่านี้ดีกว่า เพื่อจะได้ ให้เขาหมุนหมุนหมุนเข้าเกลียวได้นะครับเข้าเกลียวได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออนุญาต ตัวนี้โอเคเลยย้ำเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้ย้ำเข้าไปก่อนมา เมื่อเราได้ดอกสว่านแล้วนะตัวนี้เอาไว้ก่อนนะ เรามาดูเรื่องไม้ดีกว่านะครับตัวไม้นี่นะฮะ เห็นไหมครับน้องๆเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมครับตัวไม้นี่เราก็กะให้มันอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวผมขันนี่ใส่ก่อนนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ กะว่ามันอยู่กลางไหม กลางไม่กลางก็ใส่มันไปเลยอ้าว <laughs> นะครับใส่มันไปเลยไปกลัวทำไม นะครับกะพอดีพอดีกันแล้วกัน โอ้มันดิ้นนะครับ ขวานหัวมันนิดหน่อยนะครับอึ๊บอึ๊บเสร็จแล้วแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เอามาหมุนใส่กับตัวนี้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อึ๊บนะ มันจะหมุนใส่ได้ไหม อึ๊บ ขันให้แน่นเลยนะครับยัดเข้าไป ยัดมันเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะเข้าเองเริ่มเข้าแล้วนะฮะ อึ๊บโอ้ยไอ้ ไม่เข้าอ่ะทำยังไงอ่ะ ก็ขยายใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับขยายมาอีกเบอร์หนึ่งซึ่งมันเป็นเบอร์ตัวแรกใช่ไหมที่เราทำนะครับที่เราวัดดูแล้วก็มาลองดูนะครับ อึ๊บ เราต้องมา เจาะอีกรอบหนึ่งนะครับเจาะอีกรอบหนึ่งนะเรามาเจาะอีกรอบหนึ่ง อึ๊บ แค่นี้พอนะครับไม่ต้องเอาลงลึกเพราะว่าเกลียวเขาไม่เยอะนะเกลียวเขาไม่เยอะ นี่แล้วก็ขันเข้าได้แล้วนะครับ อ๋อเข้าได้จริงๆนะเข้าได้จริงๆด้วยเห็นไหมครับดูนะ ครับอาจจะเอียงๆหน่อยนะแล้วก็บิดเข้าไปใหม่ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วใช้ได้นะครับใช้ได้ว้าคอนในราคา200 บาทไม่เกินนี้นะครับ เป็นยังไงพี่น้อง น้องๆดูนะครับก็เป็นงาน DIY นะ ดูนะครับ มันก็จะสำหรับเป็นงาน DIY ที่ค่อนข้างงบน้อยนะครับงบไม่ต้องหมดเยอะนะครับแล้วก็ดูดีได้เลยนะครับ นกใหญ่นกเล็กก็เอาเกาะได้นะนี่ ดูดีเลยแหละแน่นเลยแน่นหนาเลย ก็ถือว่าแน่นอยู่นะแน่นอยู่นะ ถ้ามันตัวนี้ถ้ามันหลวมเกินไปนะครับก็ ให้คุณพ่อนะครับนะถ้าน้องๆทำเองนะครับให้คุณพ่อทำเป็นน็อตยิงขึ้นมาสูงๆแล้วก็ขันน็อตหนีบตัวนี้นะแต่ค่าตัวนี้ก็ถือว่าอยู่แล้วนะนกก็ถือว่าอยู่แล้วเดี๋ยวเป็นเอาเจ้าปิกาจูมาดูดีกว่านะครับนี่นะครับก็นี่นะเรามาดูเจ้าปิกาจูมาลูกมาตัวนี้ก็เป็นเจ้าปิกาจูนะครับ นี่นะก็เป็นเจ้า cockatiel อยู่กับผมมาประมาณปีหนึ่งละปีกว่าละนะครับตัวนี้ก็น่ารักนะครับน่ารัก ก็ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะไม่ได้หัดปีนไม่ได้อะไรนะครับก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กเฉยๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นเท้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ มาดูมะ นี่ยูอย่าอายเขาดีแล้ว นะครับเรามาลองดูคอนนะครับนี่ ก็มีคอนให้เกาะเรียบร้อยนะครับไม่ยอมเกาะเลยนี่เห็นไหมใช้ได้นะครับใช้ได้สบายๆตัวนี้ก็จะเป็นคอนใหญ่หน่อยนะเพราะว่าผมทำมาเผื่อเจ้าลอดช่องนะลอดช่องก็จะเป็นพันธุ์เอลิตัส อิเล็กตัส <laughs> นะอิเล็กตัสนะครับก็จะดูลักษณะอย่างนี้นะคอนใหญ่ดีเห็นไหมครับ นกก็เกาะแน่นหนาดีนะครับ ตัวขาตั้งกล้องนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ขาตั้งกล้องนี่ก็ถือว่า แข็งแรงดีนะครับนี่ตัวนี้จุดยึดของเขาอยู่นี่นะครับนี่เห็นไหม นะจุดยึดอยู่นี่นะครับ นี่แล้วก็ขาตั้งกล้องก็ปรับระดับได้นะประมาณ1.80 เมตรความกว้างกันแล้วแต่เราจะเอากว้างเลยนะมันกว้างได้กว่านี้นะครับกลางออกกว้างได้กว่านี้นกใหญ่ก็สบายสบายวิ่งมาก็ไม่มีตกไม่มีอะไรนะก็ถือว่าแข็งแรงดีแข็งแรงดีนะครับสำหรับคอนยืนนกนะครับนี่ปิกาจูนะครับเห็นไหมยังปิกาจูสวยงามเลยนะครับคอนยืนนกนะครับ ดูดีเลยแหละนะครับดูดีเลย นี่นะย้ายมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับก็หน้าตาของคอนยืนนกนะครับนี่สวยงาม นะ หลักร้อยนะครับงบประมาณอยู่ที่200 บาทเท่านั้นไม่เกินนะครับไม่เกิน200 บาท คอนยืนนกนะครับ ก็ เป็น guideline กันแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆนะครับที่อยากได้คอนยืนนกนะครับ นี่ที่ไม่ต้องไปซื้อขากล้องระดับแพงๆนะครับมีใน Lazada นะครับ104 บาทนะก็ search ดูนะครับประมาณ100ไม่เกิน120หรอกบางร้านก็104 บาทบางร้านก็120 บาทก็ถือว่าใช้ได้เลยเยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยมนะนี่นะครับคอนยืนนกไม้คอนก็เอาเป็นลูกกรงนะครับไม้ลูกกรงไปถาม ไปถามร้านวัสดุก่อสร้างได้นะครับ ว่าไม้ลูกกรงบันไดนะลูกกรงระเบียงก็ได้นะครับเขาเรียกว่าไม้ลูกกรงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่น้องมีนามาดูด้วยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้ดำอย่างนี้นะนี่คือเป็นไม้เก่าแล้วทาแลกเกอร์ไว้มันก็เลยดำๆนะครับ ทาสีมันก็เลยดำๆเนาะ ตอนใหม่ๆมันก็จะเป็นไม้อย่างนี้ เหมือนสีอย่างนี้นะครับ สีอย่างนี้แล้วก็มาเหลามาอะไร มันมีหลายแบบมีลวดลายมีทั้งหลายแบบนะ มีทั้งแบบตรงนี้เว้าก็มีหรือเป็นแบบเรียบกลมก็มีนะ ก็แล้วแต่น้องๆพี่ๆจะเลือกเอานะครับ เลือกเอานะ ก็ไม่เกิน 30 บาทนะครับ ก็จะมีทั้งไม้เต็งไม้แข็งไม้เนื้อแข็งนะถ้าเป็นนกใหญ่ก็แคะได้สบายนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็เป็นไม้สักก็มีนะ เป็นไม้สักก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็ประมาณ อันหนึ่งน่าไม่เกิน100อ่ะไม่เกิน100นะครับ ก็ประมาณนี้ค่า แค่นี้ก็เซตนี้อ่ะตีง่ายๆนะครับ ผมตี 30 บาทนะ ตัวนี้104 บาทไม่ถึง 200 บาท แค่นั้นเองนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีในการทำก็จะมีแค่สว่านนะ ดอกสว่านดอกเบอร์10นะครับ เบอร์10แล้วก็ สว่านไฟฟ้าแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองไม่มีปัญหาจบแล้วนะแค่นั้นจบแล้ว นี่นะครับนะก็ยังไงอย่าลืมยังไงก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องปุ๊บปั๊บ Animal นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามนะ กดติดตามให้เยอะๆเลยนะ อยากได้สัก1,000 sub นะครับ อยากได้1,000 sub ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะบ๊ายบาย